โอเคไปลุยกันเลย โอเคถึงแล้วนะ เอาละส่ง quest ก่อนเฮ้ยภารกิจที่2สำเร็จแล้วนะ โอ้สำเร็จแบบ <laughs> เสียวสันหลังมากเลยโอเค ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับเงิน500ค่าชื่อเสียง30 ทำได้ดีมากอ๋อนี่คือรางวัลนะไปคุยกับสโนว์อีกรอบดีสิว่าเธอต้องการอะไรให้นายช่วยอีกไหม โอเค ดูสิ มีอะไรช่วยไหมนะครับเราอยากได้ของที่มันมากแตกต่างมากกว่าที่ถ้าคุณจะไปหามาได้นะต้องการอะไรอ่ะ ฐานทัพก็ต้องการอาหารมากกว่านี้ไปหาอาหารให้หน่อยสิโอ้โห <laughs> ซาวามาอันนี้มีอยู่ มิลดาดเค้ก มิลดาดเค้กเหรอ อันนี้ใช้นมโอเคได้ช็อกโกแลต milk โอเคอันนี้สบาย cucumber water ก็ไปเอา cucumber กับน้ำเปล่ามาจบง่าย ง่ายอยู่ โอเคคุยง่ายๆเนี่ยดูซิชุดยูนิฟอร์ม เขาขายหมวกแล้วนะครับขายหมวกเพิ่มเติมโอเค เอาละดูซิ พวกเขาดูไม่มีความสุขเลย มันยังคุยไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวลองดูที่อื่นก่อน โอ้ย เสียวมากเลยเมื่อกี้นะครับเพราะว่า ผมวิ่งวุบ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 อ่ะกลัวโดนมันปาหินอัดหัวนะครับ คือโดนทีนี่เลือดลดครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับ แถมเลือดไหลต่างหากอ่ะ โดน2ทีก็ตายแล้วนะคิดดูดิ มีคนอะไรเพิ่มเติม มีคนมาเพิ่มนะครับ นี่ไงนี่ไง พวกเราพบอะไรอะ พวกเราพบอะไรอะฉันแล้วพวกเราอาจจะไม่ต้อง ไม่รู้อะ เหมือน อะไรนะ คนป่าเหมือนคนป่าครับ โอเค ในตัวนะ เดี๋ยวดูซิ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ดูซิว่าแถวนี้มีอะไรอยู่ไหม ผมไม่มีอะไรมั้ง ผมสงสัยนะ อันนี้คืออะไรอะ กดแล้วมันมีเสียงวี ออกมา เดี๋ยวดูภารกิจเพิ่มเติมสิ ว่ามีอะไรบ้างนะ ไม่มีอะไร อ๋อ อันนี้ quest เหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่มี ดูซิ มีอะไรช่วยไหม โดมินัสเขา ตัดสินใจที่จะสร้างระบบป้องกันของฐานทัพยังไงก็ตามเขาต้องการให้คุณไปหา อะไรนะ วัตถุดิบที่เขาต้องการจะทำอ่ะ ไปหาให้เขาหน่อยสิ โบท็อกอีกแล้ว Metal Scrap โอ้โห 20 อัน โอ้โห แล้วไอ้นี่ โอ้โห เลนเจอร์ฟิงเกอร์ ต้องการนี้ด้วยเหรอ โอ้แย่แล้ว เดี๋ยวต้องไปหานะครับ ไอ้นี่มันหา drop ได้เฉพาะบอสซอมบี้เท่านั้นนะครับ Portable Generator โอเค Jerry Can โอเค อันนี้หาได้ มีอันเดียวที่น่าตกใจคือไอ้นี่เท่านั้นนะครับ หายากอยู่ โอเค ไม่ปลอดภัยเด้อนะ โอเค แล้ว quest คุณนี่ก็เนาะ เอา quest อะไรมาเนี่ย ดูสิ มีอะไรขายเพิ่มเติมไหม อ๋อ เขาขาย ชีสแซนด์วิชแล้วนะ มีชีสแซนด์วิชขายเพิ่มแล้ว แล้วคนนี้ล่ะ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ นี่มีคนมาเพิ่มแล้วนะครับ สวัสดี มีอะไรขายไหม ไม่มีอ่ะ ขอโทษที อ๋อ ไม่มี เขามีอะไรของขายนะ เฮ้ย มีอะไรช่วยไหม เลชาเขาต้องการให้คุณช่วยซ่อมแซมสถานีหน่อย เขาต้องการ ทรัพยากรที่เอาไว้ซ่อม โอ้ ครบเลยนี่ แล้ว ได้อาร์คมานะ ได้ปืน โอเค ขอบคุณอย่าเจ็บตัวกลับมานะ โอเค เราส่งแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ไปหามาใหม่ได้นะครับ หาได้อยู่ ขอบคุณนะเพื่อน รับนี่ไปสิ ฉันไม่ได้ใช้มาแล้วล่ะ ลืมไปว่ามันอะไรอะ ฉันลืมไปว่ามันอะไรอะ มันเป็นมีเงินขอโทษที เดี๋ยวช่างมัน แค่นี้แหละ มีอะไรช่วยไหม ฮัสน่าเขา ไม่ได้กินอะไรมากนะ เขาไม่ค่อยได้กินอะไรมากเลยเขาอยาก ได้อาหาร มีอะไร ไม่มีพอที่จะ ไปหาของมาก่อนไปให้เขาหน่อยสิ ได้ใช้นี้ช็อกโกแลต milk โอเค ได้ ขอบคุณนะ โอเค สบายสิ ไอของพวกนี้ครับซื้อตรงนี้ได้ครับ เห็นไหม เขาต้องการ นมช็อกโกแลตใช่ไหม นมช็อกโกแลตก็ต้องซื้อ นี้โอเค อาโลฮา เอา <laughs> ลืมไปมีอยู่แล้วครับโถ่ ลืมไปแล้วว่าเรามีนมช็อกโกแลตอยู่แล้วนะโอเคต่อไปก็ เอามาค้าเป็นอันนี้ เสร็จแล้วนะครับนี่ไง <laughs> เวกง่ายเหลือเกิน รสชาติเยี่ยมมากขอบคุณมากนะ โอเคนะ มีอะไรขายไหมยังไม่มีนะ โอเคนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากที่ช่วยโอเคมีปัญหา ขอบคุณมากนะโอเคขอบคุณมากที่ช่วยนะโอเค มีคนมาใหม่นะครับ มีอะไรขายบ้าง โอ้ โมโนโหขายกล้องขายไฟฉายขาย GPS โหไม่ต้องไปหาตรงนั้นแล้วนะ มาซื้อตรงนี้ได้ พวกคุณเป็นใครเนี่ย ฉันอะไรสเกลเลอร์อาร์และคนนี้สเกลเลอร์จูเลียพวกเรามา เพื่อปกป้องและคอยจับตาดูเขตแดนนี้แถวนี้โอเค สวัสดีคุณเป็นไงบ้างมีอะไรช่วยไหม Good Officer อะไรปก การจู่โจมที่ดีคือการป้องกันที่ดีที่สุด เขาอยากได้อาวุธสักหน่อยที่ช่วยป้องกัน ทางที่เขาจะมาทางนี้ได้ โหไปหาปืนนี่มาแล้วก็แมกกาซีนนี้เต็มๆ2อัน โอ้ได้นี้ด้วยนะครับได้อาหารทหารมาแล้วก็ Ranger Fish ไอเนี้ยหายากอยู่เพราะว่าต้องไปหาตามค่ายตำรวจนะครับ ขอบคุณนะเพื่อนฉันแน่ใจว่าจะอะไรต้องปลอดภัยมา โอเค โอ้มีคนเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ดูซิ เธออะไรอะ เธอดูเหมือนอะไรบางอย่างนี่ เออไหนช่วยไหม เฟอร์เลอร์เขาหาสูญเสีย อะไรอะแฟนเหรอและอะไรอะ อาจจะอะไรอะ แดด อิงแลนด์นะฮะ หรืออาจจะเพราะว่า คำอะไรวิกฤตเหรอหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหน่อยสิ ช่อดอกไม้แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์โอเคอันนี้ได้อยู่มั้ง อันนี้ wildflower ก็ไปหาภาพมาแล้วก็ดอกไม้ข้างทาง ช็อกโกแลตบาร์เดี๋ยวไปซื้อเอา รีบกลับมาเร็วๆนะกลับมาเร็วแน่นอนเพราะว่า <laughs> ไอ้ นี่ เก็บ แล้วก็ นี่ ได้แล้วนะ ช็อกโกแลต3อันก็ มาซื้อตรงนี้ เราได้เงินมา500นะก็เลยเอามาซื้อได้ นี่ตกลงกลายเป็นเกม RPG ไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ เราได้ปืนมาครับ ขอบคุณมากเลยหวังว่าเธอจะมีความสุขนะโอ้โหคว้าไปนู่นเลยนะครับ สวัสดี แฟนฉันน่ะทำของที่อะไรอะ อะไรอะของหายเหรอฉันมีความสุขมากเลยโอเค ดีแล้วนะ ดูสิ มีอะไรช่วยอีกไหมสโนว์เขาต้องการโอ้โหปืนประสิทธิภาพสูงนะครับ โอ้โห โอ้โห เอ็นโคแมกกาซีนโอ้โหนี่มีอยู่แต่ กระสุนมันอะ กระสุนมันอะอันนี้หายากนะครับกระสุนของโจรระดับสูงอะ อ๋อเอไอเอสโมสโคปโอ้โหอันนี้อีกแล้วเหรอ อย่าเจ็บตัวกลับมานะเราต้องการคุณอยู่โอ้โหไอ้บ้าแล้วของแต่ละอันนี้ ขายอะไรบ้างเนี่ย ขายไวเปอร์เนี่ยนะแถม ขายกล่องกระสุน ไม่มีปืนนี่เลยเหรอ คาราเซลเนี่ย คือผมอยากได้ปืนนี้มากกว่านะ เพราะว่าไอ้ปืนเนี่ยครับ ข้อดีคือมันใส่กระสุนได้2แบบเลยอะ ทั้งกระสุนประชาชนก็ใส่ได้ กระสุนของทหารก็ใส่ได้อะ โคตรดีเลยนะ โอเค ขอให้ปลอดภัยนะ มีอะไรบ้างไหม ไม่มีเลย โอเค ศูนย์คือขายปืนไวเปอร์เพิ่มครับ มีปืนไวเปอร์ขายเพิ่มแล้ว แต่มันไม่ค่อยจำเป็นอะ ไม่อยากได้อะ ปืน ผมอยากได้ปืนพกอะ เพราะว่าปืนหลักเรามันมีเยอะอยู่แล้วไง เนี่ยอย่างเงี้ย มี quest เพิ่มอีกแล้ว <laughs> นี่ไงครับ โอ้ย มีแล้ว โอ้ บางอย่างมาจาก AirDrop Desert Falcon เนี่ยนะ มาจาก AirDrop ผมไม่เห็น โอ้ ไอ้ quest เก่ายังไม่เสร็จเลย quest ใหม่มา quest เก่าคือไอ้เสื้อน่ะ ง่ายเลย แล้วก็ ถอดออกมา จบ quest จบ quest ครับ เรียบร้อย ขอบคุณมากเลยนะช่วย เอาเฮ้ย มีภารกิจใหม่อีกแล้วเหรอ ทำ quest ของพวก ของ เขาเรียกว่าสมาชิกเสร็จอันใดอันหนึ่งอะ มี quest เพิ่มเลย ไหนดูซิ ภารกิจที่3จะเป็นอะไร หวังว่าจะไม่ยากนะ แต่ผมว่ามันต้องยากแหละ ขนาดอันเมื่อกี้ยังนรกเลย นี่ได้ปฏิบัติการใหม่อีกแล้วนะครับ พอเลยนะครับ กับที่ อะไร last free man สุดท้ายของทหารและประชาชนเครื่องบินในเมืองของคูเวตซิตี้ คำสั่งหลบหนีออกจากเกาะแห่งนี้ พวกเขานั้นต้องการใช้โฮนั้นในการ พยายามหลบหนีจากคุณต้องการช่วยพวกเขาจาก พวกโฮ คุณต้องการกระสุนจำนวนมาก ปลดปล่อยอิสรภาพคูเวตซิตี้จากโฮ โอ้โห ไอ้เมื่อกี้เหรอ ไอ้เหมือนเมื่อกี้เลยแต่นี่3รอบ โอ้โหบ้า โอ้ย quest คุณ จะยากไปไหนเนี่ย โอ้โห quest นี้ แค่เมื่อกี้นี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หืดขึ้นคอเนี่ย ทำไมมันก็ไม่หืดหรอก แต่ว่า มันทำให้ผมเสียวสันหลังนะ เพราะว่าบอสก็เยอะเหลือเกินนะ อันนี้ไม่ใช่มาอันเดียวนะ มา3อัน ให้ตาย โอเค มีภารกิจอะไรเพิ่มมาไหม ไม่มี มีอะไรช่วยไหม แอลเล่เขาอยากได้อะไรดื่มสักหน่อยอ่ะน้ำที่มันไม่ใช่น้ำอ่ะแล้วโซดาก็ไม่ดีสำหรับเขาอ่ะ ไปหา cucumber น้ำสักหน่อยสิโอ เค เร็วหน่อยนะอะไรอ่ะอ๋อปากฉันอะไรนั่นอยู่แล้วอ๋ออยากได้ของหวานเพิ่มนะ อันนี้ไม่มีอะไร เควคุณนี่ก็เนาะ สวัสดีโอเคไม่มีอะไรหรอก มีอะไรงั้นเหรอ ไม่มีอะไรไม่มียังไม่มีอะไรตอนนี้นะ โอเค สวัสดีเป็นไงบ้าง ไม่แน่ ก็ดีอ่ะ ถ้าเราไวเปอร์ ผมไม่รู้นะปืนไวเปอร์กับปืนโจรอันไหนดีกว่ากันนะครับ ต่อไปก็สุดท้ายตรงนี้ ดูซิว่าเขามี quest อะไรให้ทำไหม คุณกำลังมองหาอะไรอยู่เหรอไม่มี quest เลย โอเค ไม่มีอะไร น่าจะหมดแล้วนะ quest ที่เรารับมา ดูซิได้มาอะไรบ้าง มีหลาย quest อยู่ อันนี้โอเคหาได้อยู่เพราะว่าหาตามค่ายตำรวจพวกตำรวจหรือตามด่านเนี่ยตามด่านตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงเนี้ย2จุดเนี่ยครับ หรือไม่ก็ในเมืองเนี่ย โอเคหาได้อยู่อันนี้โอเค อันนี้สบายมากนะเพราะว่าเรามีน้ำอยู่นะ อันนี้ยังทำไม่ได้เลยงงมาก ผมหาไม่เจอ เดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ถ้าหากว่า cucumber เราหมด โอเคไม่ใช่ Defender ปัญหาคือเนี่ยอันเดียวนะ เดี๋ยวนี้หาได้ตาม โรงซ่อมรถ อันนี้ยังไม่เสร็จ ไอ้นี่มันหายยากเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ย ส่วนอันนี้ มีปัญหาแค่อันนี้อันเดียวนะ แล้วก็อันนี้ด้วยไอ้8คูณ8 scope เนี่ย หาจากไหนยังไม่รู้เลยRating Runner อันนี้โอเคได้อยู่ แล้วก็ quest หลัก ทำแบบเมื่อกี้แต่3รอบเดจาวูมาก โอ้แล้ว quest แต่ละอัน เขาเรียกว่า hard มากเลยนะโคตรยากเลยคนเนี้ย เดี๋ยวต้องไปฟาร์มมาอย่างหนักเลยเนี่ยถึงจะได้มาเนี่ย โอ้แล้ว ได้ปืนนี้มาโคตรดีแต่โอ้โหต้องเอาไปใช้ กระสุนรู้สึกว่าต้องเป็นกระสุนโจรระดับสูงมั้ง เดี๋ยวเราถอดออกก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ลองดูก่อน High นี่ไง High Caliber Ranger นี่ไง เป็น High Caliber Ranger โอ้โห ปืน Ranger ระดับสูง อันนี้ Echo Scope โอ้โห ซูม9เท่า ใส่ไปก่อน เอาละ ภารกิจที่เราได้มา แต่ละนี่ ยากนรกมากเลยนะ อันนี้ cucumber อันนี้ยังทำไม่ได้ อันนี้ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ต้องไปตีบอสแล้วอะนะ ไอเสื้อนี้ก็ โอ้โห เอ๊ะ อ๋อ ลืม ไป ผมไม่รู้นะ คูณ8 scope นี่ไปหามาจากไหน น่าจะค่ายทหารนั่นแหละ ผมว่านะ อันนี้ก็หา ปัญหาอย่างเดียวคือไอ้ของไอ้เอ็กโคแอนโฮนี่เนี่ย อันเนี้ย หาจากไหนยังไม่รู้เลย ต้องพวก airdrop มั้ง หรือไม่ก็ไปตีมือแบบเมื่อกี้อะ สงสัยต้องไปตีแบบเมื่อกี้นะ โอ้ ต้องเหนื่อยอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วผมนี่โอ้โห เขาเรียกว่า ปวดหัวเลย เราได้รับ quest มาหมดแล้วนะ ไปเราก็ต้องไปหาของมา ส่ง quest นะ ก็ อันนี้คือก็ ครับ ไปร้านอาหารซะส่วนใหญ่เนาะ ส่วนนี้คือก็ต้องไปหานมมาไปหาช็อกโกแลตมั้ง ไปดูก่อน ช่อดอกไม้เหรอ ไม่เอาละไม่เอาละ ทิ้งทิ้งทิ้ง ใช่ใช่ ลืมไปเลยนะ เดี๋ยวเอาของ เดี๋ยวเอาเงินไปขายก่อน เพราะว่า ต่อไอ้แมปนี้ถือว่าแปลกหน่อย ต่อให้เราตายประสบการณ์อะไรเราก็ไม่รู้นะครับ นี่ โอ้ 4,000 แล้วนะ 4,000 นี่ซื้อ 800 กว่าเนี่ย เหมือนฝากธนาคารเลยนะ ผมรู้สึกอย่างนั้น ถ้าเพื่อความปลอดภัยจริง ผมว่าต้องไปหา ชุด เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไปหาชุดของ ชุดอะไร ชุดของพวก ชุดของในเขตอันตรายเอเลโซนะ เพราะว่าไอ้ชุดพวกนั้นนะพลังป้องกันตั้ง 25% น่ะซึ่งโอ้โหมันถือว่าเยอะมากๆนะ โอเค เราขายปืนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อ่ะ อันนี้ ไม่ใช้ แอดไม่ใช้ ไวเปอร์เหรอ ไวเปอร์ damage 20 อันนี้ ไม่ใช้ ส่วน Suncrest กับ Mororite นี่คือ damage มันอันนี้ damage น้อยกว่านิดนึงอ่ะอันนี้ damage เยอะ แต่ว่าอันนี้มันยิงรัวไม่ได้แต่นี่ยิงรัวได้มันยิงรัวทีละ3นัดนะ โอเคงั้นเอาอันนี้แล้วกัน เราขาย Suncrack ไปแล้วกันนะเพราะว่า มันหาง่ายกว่าไอ้ปืนนี้ซะอีกอะ ส่วน Mirage ก็เป็น sniper ถือปืนมือรองได้ครับ โอเค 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 โมโรโรอ๋อเรามีอยู่แล้วนะโอเค งั้นเราขายเลยแล้วกัน สามารถเอาขายมาเป็นเงินได้ครับ เอาเงินมาเพิ่มแล้ว อันนี้มีอะไรอยากจะรับซื้อไหม นี่ไง8คูสโคม ผมว่านะต้องค่ายทหารนั่นแหละนะ ขอแจ้งเตือน โอเค เดี๋ยวต้องไปฟาร์มมาเพิ่มนะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่า หลังๆอ่ะมันต้องไปฟาร์มแถวนี้แล้วนะ แถวนี้ค่ายทหารเลยนะครับ โอเคเอ็กโคนี่ ไม่ลังโจรน่าจะลังโจรมั้งแถวนี้มีลังโจรอยู่ ตรงนี้ก็ลังโจรตรงเนี้ยแถวเนี้ยเพียบเลยแต่ผมว่านะมันต้องอยู่โซนนี้แล้วนะครับ ว่าเป็นปืนเขาเรียกว่าไฮเกรดแล้วนะ ทบทวน โอเคเดี๋ยวผมไป หาของก่อนแล้วกันเนาะ แต่ขายก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหาของครับ หรือไม่ก็ถ้าซ่าหน่อยก็ไปนี่เลยคูเวซิตี้นะครับไปวางแปะเลยเข้าไป <laughs> โอ้ย แล้วก็เราก็จะล่อบอสมานะครับ เดี๋ยวผมก็โอเค เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ เกมนี้ ไม่ก็ยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมไปหาของก่อนแล้วกัน เพื่อจะมาทำภารกิจที่3นะครับ ภารกิจนรกคูณ3นะครับ ด้วยการเจอบอส3ครั้ง โอ้โห ต้องสู้กับบอสซอมบี้3รอบนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มมาแบบพักใหญ่ๆเลยครับ เพราะว่าแต่ละอันนี้หายากทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็พบก็ตอนเจอลุยไอ้นั่นอ่ะ3รอบนะครับ โอ้ย เดี๋ยว airdrop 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 เดี๋ยวแป๊บนึง airdrop airdrop เดี๋ยวก็มีครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นก่อนจบคลิปเป็นของ airdrop แล้วกัน ตรงนั้นนะครับ โอ้ตรงนั้นนะครับ ทางทิศเวสเหรอ ก่อนจบคลิปก็ไปดูของก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ใกล้ๆเนี้ย เรามองเห็นได้ชัดเจนมาก นู่น โอ้ ก่อนจบคลิปมาดูของ AirDrop ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเมืองที่เราต้องสู้ 3รอบนะครับ ถ้าเรามีบันไดแล้วก็ เราอาจจะปีนตรงนั้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้ซอมบี้มัน ล่อตรงนั้นนะครับ โอ้ ก็โอเคดีนะครับ แต่ก่อนอื่นดูซิ นี่ก็เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิ AirDrop มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวซิ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะ แต่ละนี่ กล่องกระสุนเอามาแล้วกัน แล้วก็พวกน้ำ พวกยาไม่ต้องแล้วอาหารกับน้ำเอามาแล้วกัน ถังน้ำมันก็โอเคเอามาแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปใช้นั้น ปืนเอามาแยกให้หมดแล้ว ไม่ต้องขายแล้ว เปลือง เสียเวลานะเสียเวลาไปนู่นไปนี่อ่ะ พวกอาหารหรือของพวกจำพวกเนี่ยกันแก๊สพิษอะโอเคแล้ว แอร์ดับไม่เห็นเอา Desert Falcon เลยมันเป็นปืนเทพแล้วมั้ง ก่อกองไฟอันนี้ไม่เพราะว่าเราหาตามต้นไม้ได้อยู่แล้ว ไม่ค่อยดีเลยนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ